มีตัวหนึ่งลงหอด
มันตัวเดียวคงสิบ่เก็บเฮาเบิดดอกมั้ง
อีกแล้ว อืม
Marked a lo- Marked a location.
ว้าววันแมนพร้อมวะของแท้ของแท้
เต็มเลยเก้าคนเลย
วัยรุ่นวันแมนมานี่
มาทางนี้เลย
เว้ย
กำลังเสือ
ตายไปสองอ่ะ
เหลือสี่ตัว
เหลือ เบิร์ดเหรอ เหลือข้างนอก
เอาลงมาใหม่เด้อ เหลือห้าตัว
เขามาแล้วพี่นัทเขามาตัวหนึงละ หลังกำแพง
เดี๋ยวว่า
Watch out!
เยี่ยมเลยเสือ
เรียมกำแพงนี่แหละ มีตัวข้างนอกพร้อมได้ระวังตึกยิง เนี่ยเนี่ยข้างนอกเลย ตัวยิ่งไกลๆดิ เว้ยมีอีก เจ็บนักหิน
Watch out!
บ้าอะเปล่าจะมางัดแบบเนี้ย บ้าอะเปล่า ขอซื้อสโคปก่อนละ คนหรือบอทวะ ยิงอยู่ไสวะ
โอ้มีเกาะวะ
อ๋อ
ต้องออกจากนี้มันจะไม่
Thank you.
ตายซ้ำ นี่
โอ้มันฟาร์ม ของเร็วเถอะวะ ของโคตรหลายเลยมัน เล่นอูซี่เลยล่ะอ๋ออูซี่แรงดี ไปเบิ่งมิดนะมิดว่าผมว่ามีแน่เลย
มันก็ไปสเก็ตบอร์ดวะว่าจะเอาสเก็ตบอร์ดมาวะ
พี่นัดมิดมี
สองมันโอ้มีคนมาเสือ
Watch out!
เดี๋ยว โอ้มันดักขาเลยลงเอามันจับเธอจะมิดบ่มีตัวบ่
มีอยู่
อยากแก้แค้นข้านี่เด้วะแก้แค้นมันได้บ่
โดนระเบิดไปซะอะชูไม่ใช่ชูไม่ใช่ and make you mine
หา ยวะ
make you mine make you mine โอ้อย่างเยอะเลยมวยหมวกสามหมวกสาม
Awesome.
โคตรโกงอ้อมเลย
เลยใช่
Marked a location.
โอ้โหยังเอาอ่ะ
อย่างชอบเลย
เฮ้ยเออเกือบเขาบ่มีนี่
Marked a location. Help!
โอ้อ่าโดนงูไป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 โอ้
โอ้วงเบิดซ้ำเฮ้ยไม่มีคนเก็บเลยเสีย
ถ้าซุ่มตั้งเทิงโดดลงมานี่บ่ลงมา โอ้ย สามตัว
เอ้ ย เออ
No.
เอามากเลยวะ เอเวซีนะ
No.
อยู่เมียนมันก็น่าวะ
ไปเบิ่งขอบขอบอันนั้นบ่
อืม ไปห้องโอ้คนเบิดละ
ชูชา
อืมเดี๋ยวแรงมาก
นี่เด้
เฮ้ยบนหัวเสือ
ลงมาอีกแล้วร้านค้าพี่นัท ใส่ได้ละ ตัวร้านค้า เอา วัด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  เขาเรียกว่าพีคยิงไอ้น้อง เอาอย่างไหน เว้ยอย่างคม
Marked a location.
เห็นนี่เห็นนี่
Watch out! Okay. Watch out!
นี่มีอีกนี่อยู่นี่ โอ้อย่าว่าชุบกันได้อะ ช่างแม่ง
Their vehicle is smoking.
สาธุ นี่มันแตกวะ
แม่ตัวเดียวกันที่มันผมมากกว่าวะ
ไม่รู้อะ
เหมือนยังยังอยู่อยู่ดิ เฮ้ยคูณหกเอาไปเล่นคูณสาม
เอาเลย เอาเลยเลย
เบอร์ซี่ตายวะ โอ้ยังแดกเห็นว่าว่าตายอ่ะกิมแกะ
เออ สวยอะไรให้นอนเนี่ยบักหนึ่ง
นอกละ
นี่ บักนอนนอกวะ
นอกนอก
เงินอย่างเธอ เงินผ้าเช็ดตัวฉันเหรอ
ชิดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเดิน
Help!
โอ้ย
โอ
Watch out!
้ย เห็นบ่นี่
เฮ้ย
เอา อืมกี่คนเหรอ เมารถใครไป นั่งรถตู้เหรอ สวย ไม่รู้ว่าจะต้องคุยกันบ้างกัน
Watch out!
ต้องตัวอยู่ ดี
ยาระเบิดมาปะครับ
ฮะ เออไม่ใหญ่ดอกมือดอกคนจะไปนะ
โดดมาแล้ว
Thank you.
สองตัว
อยู่หลังหินพี่ครับ
เอางี้ไหนวะตรงไหน จะโยนอะไรมา
Marked a location.
หลังหินใส่
Watch out!
อุ้ยนี่ก็มีอีก
เนี่ย พูดยางเนาะ สวย
ชูมิชาชูมิชา อยู่ใส่วะ ไหนวะ หลังกำแพง หลังกำแพงเหรอ เห็นแล้วอู้ถ้ามีระเบิดนะมึงนะ ชูมิชาชูมิชา ไม่เก็บมาอ่ะ อะชูมิชายชูมิชาย
We are number one.
ว้าวโหโหกินไก่ได้ไง สุดยอด เจอกัน